งบประมาณตรงนี้ที่เราได้รับจัดสรรมายังไม่ค่อยเพียงพอสำหรับในการซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะ
ก็คือเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างขาดแคลน
โรงเรียนบ้านลาดเจริญตั้งอยู่ที่ตำบลเจริญธรรมอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี เรียนของเราบ้านก็จะอยู่รอบๆโรงเรียนเราหรือไม่ก็จะเดินทางมาจากอีกหมู่บ้านอื่นนะคะซึ่งนักเรียนที่เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมเนี่ยค่ะเขาจะเป็นนักเรียนที่อยู่ในพื้นฐานของครอบครัวที่อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างลำบากนิดนึง
สันสกฤตนะคะนักเรียนก็เติมลงไปในช่องสันสกฤต
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณภัสสิทธิเสรีประทีปนะครับ แพทย์ประจำ Dr. NAPASคลินิกที่รังสิตปทุมธานีนะครับ โครงการนี้เนี่ยริเริ่มมาจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี เราก็รู้ว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากของทุกคน ทั้งของพ่อแม่ผู้ปกครอง ค้าขายก็ลำบากขึ้น ทำงานก็อาจจะเงินเดือนน้อยลงโบนัสน้อยลง เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะช่วยเหลือสังคมอย่างใดอย่างหนึ่ง
ที่ต่อแถวกับชายหนุ่ม เห็นนักบวชเดินต่อแถว สั่งให้ทหาร เรียกขบวนไป ที่ มหาราช
ก็คือเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างขาดแคลน นักเรียนเนี่ยจะมีตั้งแต่นักเรียนด้อยโอกาส ไม่มีเงิน ไม่มีสตางค์ไม่สามารถไปเรียนในเมืองไกลๆได้ ไม่มีอุปกรณ์กีฬา เป็นนักเรียนที่บางคนก็ไม่มีพ่อแม่ ทางผมก็เลยริเริ่มโครงการช่วยเหลือโรงเรียนที่ยากไร้จนได้มาโรงเรียนนี้ในวันนี้นะครับ
บางคนเนี่ยบางทีมาโรงเรียนนะคะไม่มีอาหารเช้าที่บ้านไม่ได้ดูแลในเรื่องของอาหารเช้าเมื่อเขาได้มาอยู่โรงเรียนเนี่ยอาหารกลางวันก็เป็นส่วนสำคัญสำหรับเด็กๆนะคะที่จะได้รับประทานให้อิ่มท้อง วันนี้เรา ได้รับความเมตตาจากคลินิกนภัสนะคะที่ได้มาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านลาดเจริญนะคะให้นักเรียนได้อิ่มนะคะ
ก็จะมีข้าวกล่องนะครับรวมถึงอาหารฝรั่งต่างๆผมเพิ่งรู้ว่ามีน้องๆบางคนไม่เคยกินพิซซ่าหรือไม่เคยกินโดนัทมาก่อนเลยนะครับผมก็รู้สึกดีใจที่นำสิ่งที่น้องๆเนี่ยไม่เคยกินมาให้น้องได้รับประทานได้รู้จักกันนะครับ
แล้วก็ยังมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนของเราด้วยนะคะซึ่งเราก็ได้คัดเลือกมาซึ่งเป็นนักเรียนที่มีความขาดแคลนนะคะแต่ว่าเรียนดีให้เขาได้รับทุนตรงนี้เพื่อไปใช้ในการศึกษาหาความรู้ของเด็กนักเรียนเพิ่มเติมขึ้นไปนะคะ เราก็ยังขาดอุปกรณ์ในด้านการกีฬาต่างๆนะคะกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลเตะปักตะกร้อซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยก็ได้มีการเปิดทำการเรียนการสอนอุปกรณ์ก็ไม่เพียงพอสำหรับนักเรียนของเรามีความยินดีแล้วก็ดีใจนะคะที่เด็กๆมีคนเมตตา
ผมได้มอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กเรียนดีและได้โอกาสรู้สึกเติมเต็มนะครับแล้วก็อิ่มใจที่ได้มาบริจาคสิ่งของที่ขาดแคลนแล้วก็ทุนการศึกษาให้น้องๆนะครับ